สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเรามาชมกันนะคะก็จะเป็นตัวน้ำหมึกของ Montblanc นะคะก็สำหรับ Montblanc นะคะรุ่นที่เป็นปากกาหัว Fountain Pen นะคะก็จะมีทั้งเป็นตัวหมึกหลอดแล้วก็ตัวหมึก ขวดนะคะก็สำหรับในคลิปนี้นะคะจะนำตัวหมึกขวดมาให้ชมกันนะคะสำหรับหมึกขวดก็ Montblanc เขาจะมีไลฟ์สไตล์ให้เลือกค่อนข้างหลากหลายสีหลาย color มากนะคะสียอดฮิตสี base นะคะก็จะมีอยู่ประมาณสามสีคือ Midnight Blue Royal Blue นะคะก็จะเป็นสีดำนะคะสามสีแต่สีอื่นๆนะคะก็จะมีเยอะมากๆเลยนะคะก็สามารถชมกันได้นะคะสำหรับในคลิปนี้เราพูดเฉพาะ Midnight Blue นะคะก็จะเป็นตัวโทนสีคล้ายๆสีกรมนะคะก็คือเป็นน้ำเงินโซนเข้มก็แพ็กเกจกล่องของเขานะคะจะมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ Midnight Blue Montblanc นะคะ ขนาดของหมึกขวดนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบมิลลิลิตร นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราดู กล่องก็จะประมาณนี้นะคะ หรูหรามากเลยนะคะสำหรับตัวแพ็กเกจขวดของเขา สำหรับตัวนี้จะเป็น Midnight Blue ก็จะเป็นออกโทนสีน้ำเงินเข้มๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัว Royal Blue นะคะจะเป็นตัวสีออกน้ำเงินสดอ่าคราวนี้บางคนชอบสีออกโทนดำแต่ว่าแบบไม่อยากให้ดำสนิทนะคะก็สี Midnight Blue ก็จะค่อนข้างนะคล้ายๆจะเป็นสีน้ำเงินออกเข้มๆอ่า แพ็กเกจขวดจะประมาณนี้นะคะ หกสิบมิลลิลิตร สำหรับตัวนี้นะคะหมึกของ Montblanc เป็น Made in Austria นะคะอ่า ด้านล่างมีอะไรมาให้บ้างเดี๋ยวดูนิดนึง ตัวนี้นะคะอ่า ก็จะมี ใบ ดีเทลให้นะคะ สำหรับนี้เขาก็จะมีสอนวิธีการใช้นะคะการสูบหมึกนะคะว่าทำยังไงบ้างนะคะมีเป็น step ให้เลยนะคะก็เราก็ต้องอาเช็ดหัวอะไรให้เรียบร้อยนะคะเราก็ไล่อากาศออกแล้วก็สูบหมึกลงไปนะคะหลังจากนั้นเนี่ย พอสูบหมดเสร็จมีการสะบัดอะไรให้เรียบร้อยนะคะมีหยดลงมาแล้วก็หมุน ตัวนี้ก็สามารถทำกันได้นะคะ ลองใช้ดูได้เลยนะคะก็ สำหรับคลิปที่มี การใช้น้ำหมึกนะคะก็มีสามารถไล่ดูได้นะคะใน ช่อง YouTube Penbrandname นะคะก็จะมีให้ดูหลากหลายนะคะไม่ว่าจะปากกาแบรนด์ต่างๆหรือว่าทิปความรู้ต่างๆนะคะก็สามารถลองกดดู ข้อมูลที่สนใจได้นะคะก็สำหรับ คลิปนี้นะคะก็เลยนำมาให้ชมว่าลักษณะของขวดประมาณไหนนะคะแล้วก็ขนาดของขวดรุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร นะคะสำหรับสีก็สามารถเลือกกันได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นของแท้ original ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แพ็กเกจเขาก็จะกันมาอย่างดี โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ